แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ อาทนไม่ไหว ไม้ทุบหลานเมาเหล้า หื่นไม่อยู่เฉยลวนลามเมีย เมื่อเวลา 23:30 น.คืนวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกอรรถพล เรือนคำ รองสารวัตรสอบสวน สภ.สรอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ สภ.สรอย ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายถึงแก่ความตาย เหตุเกิดที่บ้านม่วงคำใต้ หมู่ที่ 10 ตำบลสรอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ จึงได้แจ้งพันตำรวจโทกัณสิทธิ์ คงต่อ สารวัตรสอบสวน สภ.สรอย และผู้บังคับบัญชาทราบไปตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยชุดสืบสวน สภ.สรอย ออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตามรับแจ้ง เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบร่างผู้ชายนอนอยู่พื้น ลักษณะนอนคว่ำคุดคู้ สวมใส่กางเกงขายาวลายพรางทหาร ไม่สวมเสื้อ นอนแน่นิ่งอยู่ ทราบชื่อภายหลังคือนายสว่างหรือกบ ชาวมอญ อายุ 41 ปี สภาพถูกทำร้ายด้วยของแข็งทุบที่บริเวณศีรษะ ขณะเดียวกันมีนายมิตร มูลลี อายุ 60 ปี บ้านเลขที่ 208/3 หมู่ที่ 10 ตำบลสรอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นญาติที่ใกล้ชิดกัน ซึ่งถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุได้ยืนรอมอบตัวอยู่ พร้อมไม้ท่อนยาวประมาณ 1 เมตรที่ใช้ก่อเหตุ ตีไปหลายครั้งจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งเพราะโมโห จากนั้นจึงได้นำตัวไปสอบสวนที่สภ.สรอย เบื้องต้นเจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเพราะโมโหที่ผู้ตายเมาแล้วมาลวนลามเมียของตนเอง ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง บอกให้กลับบ้านก็ไม่ฟังจึงได้ลงมือก่อเหตุ จากการสอบถามนางตาน้อยซามอย อายุ 63 ปี บ้านเลขที่ 222/1 หมู่ที่ 10 ตำบลสรอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายทราบว่าได้ยินเสียงลูกชายที่เมาทะเลาะกับอา จากนั้นได้ยินเสียงดังตุบๆ ก่อนที่นายมิตรจะมาบอกว่าได้ทุบนายกบนอนนิ่งอยู่กลางถนนไปดูหน่อย เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว จากนั้นได้ให้กู้ภัยนำศพของนายสว่างส่งโรงพยาบาลวังชิ้นเพื่อตรวจพิสูจน์หาร่องรอยบาดแผลถึงสาเหตุการเสียชีวิต สอบถามว่ามีผู้ใดติดใจสาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่ เมื่อไม่มีผู้ใดติดใจจึงได้มอบศพให้ทางญาตินำไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป ต่อมาเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวจึงได้ไปสอบถามรายละเอียดเรื่องที่เกิดเหตุดังกล่าวจากนายมิตร มูลลี คู่กรณีทราบว่าเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกานายสว่างผู้ตายกับตนเองได้นั่งดื่มเหล้าที่ใต้ถุนบ้านของผู้ตาย เมื่อตนเองเห็นว่าผู้ตายเมาแล้วและเวลาก็ดึกมากแล้ว จึงขอกลับบ้านไปนอนก่อน ซึ่งบ้านอยู่ห่างกัน 50 เมตร กำลังถึงบ้านผู้ตายได้เดินตามตนมา ตนเองจึงบอกให้กลับบ้านไป ไม่ยอมกลับ แถมยังลวนลามเมียของตนอีก ตนจึงผลักอกแล้วไล่ให้กลับบ้านไปหลายครั้ง ผู้ตายก็ไม่ยอมไป แถมพูดท้าทายลวนลามภรรยาตน ตนจึงโมโหบันดาลโทสะคว้าไม้ท่อนทุบตีไปหลายครั้ง จนผู้ตายได้ฟุบแน่นิ่งไปดังกล่าว ต่อมานางตาน้อยซามอย แม่ของผู้ตายให้สัมภาษณ์ว่า ผู้ตายเป็นลูกชายของตน แต่งงานแล้วมีลูกสาวหนึ่งคน และได้หย่าร้างตั้งแต่ลูกยังเล็ก จากนั้นมาก็ไม่ได้แต่งงาน อาศัยอยู่ร่วมกันกับตน ชอบดื่มเหล้าเมาอาละวาด ญาติพี่น้องห้ามไม่ฟัง สร้างความเดือดร้อน บ้านใกล้เรือนเคียงถึงขั้นทำร้ายลูกสาวตน ตอนนี้ลูกสาวอายุ 16 ปีแล้ว เมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มหลังจากที่สองคนแยกย้ายกันไป ตนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายที่บ้านนายมิตร เสียงดังตุบแล้วเงียบไป สักครู่นายมิตรมาบอกว่าทำร้ายร่างกายนายกบ ขอให้ไปดูด้วย เมื่อตนไปถึงพบลูกชายก้มหน้าคุดคู้อยู่ลานหน้าบ้าน นายมิตรจึงไปเรียกและเขย่าตัวไม่มีเสียงตอบ คิดว่าเสียชีวิตแล้ว จึงให้หลานแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ใหญ่บ้านทราบ และไม่ได้ติดใจเอาความเพราะเป็นญาติเดียวกัน ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ไหน
อ่า
น้องเอาเข้าแมวอย่า นั่นก็ ป้าเอิญโทรหาตำรวจ มาย่ำ
อืม
ย่ำก็เป็นก็นี่จัดการเอาไปโรงพยาบาล ไปพิสูจน์โรงพยาบาลป่ะ อันน่ะ อาบ้านก็อาบหน้าอาบตา
อืม
ได้รับไหนสักกำเนี่ย
คนที่บุ๊บนี่ใครนะ
อันเนาะเอานะ
อ๋อนี่กะ
เออเนี่ย
เอาละ